พระอยู่ ในขณะเดียวกันเสียงระฆังเป็นสัญลักษณ์ของบุญ จังไดว่าสัญลักษณ์ของบุญ ก็คือบอกเหตุ ก่อนพระจะบิณฑบาตก็ดี ก่อนพระสิสวดมนต์ไหว้พระก็ดี ก็มีการตีระฆังให้สัญญาณ เป็นการเตือน ให้พระลงทำกิจกรรม เพื่อเป็นการสวดมนต์ไหว้พระ อันนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่ดี ที่มีความคิด โดยเฉพาะคนโบราณ ข้าเจ้านิยมนับถือกัน พ่อแม่ผู้ใดอยากให้ลูกเสียงดี อยากให้เป็นนักร้อง อยากให้เป็นหมอลำ หรือเป็นนัก ร้องที่มีชื่อเสียง หรือทำอิหยังกิจกรรมไหนให้มีชื่อเสียง คนโบราณก็จะบอกว่า ให้บริจาคระฆังว่าซั่น อันนี้คนโบราณก็จะบอกเด้ แต่ว่าถึงอย่างใดก็ดีการทำบุญ อีหยังก็ตามที่เป็นประโยชน์ แก่วัดแก่ว่าศาสนา ถือว่าผู้มีน้ำใจที่เสียสละจตุปัจจัยของเงินทอง มันหายากลำบากปานใดก็ตาม แต่ด้วยความตั้งใจของคนบริจาค ด้วยความตั้งใจของคนทำบุญ ก็อยากให้มันเป็นประโยชน์ กับ สิ่งเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธศาสนา อันนี้พวกเราทั้งหลายคือกัน ถือว่ามีน้ำใจ ที่ได้เสียสละจตุปัจจัยของเงินทองถึงแม้ว่าเศรษฐกิจมันหายากลำบาก แต่น้ำใจอันนี้ถือว่าเป็นน้ำใจที่ประเสริฐ เป็นน้ำใจที่เลิศ ที่ยอมเสียสละ ส่วนบางส่วนที่มาได้ทำบุญ นอกจากเขาเลี้ยงชีวิตชีวาของเขาแล้วยัง มีการเสียสละอันนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเฮา เกิดมาด้วยบุญด้วยบุญเก่า บุญเก่าที่เจ้าของเกิดมาเป็นคน เพราะว่าคนเกิดมาถ้าบ่มีบุญบ่มีโอกาสจะเกิด บางคนเกิดมาแล้วก็ตายยังบ่ทันได้มีโอกาสได้ ต่อบุญใหม่ คือบ่มีโอกาสที่ได้ทำบุญใหม่ แต่ว่ามัจจุราชก็มาเอาไปก่อน ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ที่พวกเขาทั้งหลาย ได้มีโอกาสได้ทำบุญต่อยอด เพราะว่าบุญ ถือว่าเป็นเงาตามตัวเจ้าของ ผู้ใดทางบุญในตอนที่มีชีวิตอยู่ แสดงว่าผู้นั้นมีบุญตามเงาเป็นเงาตามตัวเจ้าของไปเรื่อยๆจักภพจักชาติก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น พระโสดาบัน เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว ในพระไตรปิฎกว่าเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม แต่คุณธรรมของพระโสดาบันยังติดตาม ไปเจ็ดชาติเพิ่นว่าจังซั่น แต่ขันทำบุญหาผู้ตาย บางคนนี่บ่มีโอกาสทำบุญ แต่ตายก่อนญาติพี่น้องทำบุญให้ แต่ว่าการทำบุญให้อุทิศให้มีโอกาสได้ใช้ครั้งเดียว ได้ใช้เฉพาะ ตอนที่ญาติพี่น้อง ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยว่าตอนมีชีวิตเรามีโอกาสได้ทำคุณงามความดีเรียกว่าทำบุญ ก็ถือว่าบุญนี่สิเป็นเงาตามตัวเข้าไป จักภพจักชาติก็ตาม แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความดี ในขณะที่เรามีกำลัง มีชีวิตอยู่ ความดีนั่นสิเป็นเครื่องปก เป็นเครื่องการันตีให้เราประกอบอาชีพการงานใดๆ เราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตการงาน เพราะว่าคันจิตใจมันดีจิตใจมันงาม ทำอีหยังล้วนแต่มีความสำเร็จ อันนี้เป็นความจริง บ่ต้องเอาภพชาติใดก็ตาม แต่ว่าคันเราตั้งใจ ทำความดีก็ขออนุโมทนากุศลเจตนา ของพวกท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมทำบุญในมื้อนี้ ก็ขออานิสงส์ส่วนนี้จงเป็น ผลิดอกออกผล ในอนาคตให้เราได้มีโอกาสได้เก็บ ผลบุญของเราที่ได้ทำในมื้อนี้ จนทุกภพทุกชาติไป ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติพิปัตนมงคลพิบูลผล ลาภยศสรรเสริญทำการใดๆก็ขอให้เจริญเจริญทุกท่านทุกคนให้เสียงดีคือระฆังเสียงดี
สาธุ
เป็นสัญลักษณ์ของความดีตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ตั้งใจต่อหน้ามือเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวัจจันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุ เจริญเจริญท่านทุกคน ให้ลำลำ